สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้กับตลาดนัดซุปเปอร์เซียงกงนะครับ รอบวันที่ 5 พฤษภาคมครับ ประตูเปิด 9 นาฬิกาครับวันนี้ นะครับ นี่เตรียมเปิด ประตูนะครับ วันนี้ นี่พาชมอุปกรณ์ลำโพงครับแหลม 750 อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่มันจะเป็นมิกเซอร์ X32 rack นะครับนี่ QU32 แล้วก็มิกเซอร์ขนาดใหญ่ครับอุปกรณ์ต่างๆครับนี่ เช็คระบบเตรียมเปิดประตูรองรับลูกค้านะครับ9นาฬิกาตรงนะครับ เราเปิดประตูเข้ามา เป็น BM นะครับ BM เป็นแม่เหล็กหรือเป็น BM Neo 600 วัตต์กับ 300 วัตต์ นะครับแล้วก็จะเป็นดอกกิฟนะครับ 18 นิ้ว 18100 นะครับนี่แล้วก็ดอกเดิมๆแล้วก็เป็นกิฟ Neo จะเป็นดอกลำโพง 21 นิ้ว อุปกรณ์มิกเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ power amp งานช่างอุปกรณ์ต่างๆ นี่ rack ใหม่ๆ สภาพยังสวยครับ อุปกรณ์ rack power amp นี่โฮนิก ครับ นี่ครับ แอม 1500D ครับ MT 4004ครับนี่อุปกรณ์ต่างๆ นี่นะครับหลากหลายรายการนะครับ ลูกค้าก็มาเริ่มมาชมได้ครับ วันนี้ประตูเปิด9นาฬิกาตรงครับนี่ทีมงานเราก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ต่างๆครับเช็คสภาพก่อน ทำการขาย ตลาดนัดซุปเปอร์เชียงกงครับรอบวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามฝากไว้กันแล้วกันนะครับวันนี้สินค้าหลากหลายรายการหลากหลายโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกชมกันครับวันนี้พาชมเรียกน้ำย่อยก่อนประตูเปิดนะครับนี่ครับ นี่สินค้าราคาพิเศษทุกรายการนะครับ ราคาโปรโมชั่น ราคานาทีทองกลองชุด อุปกรณ์ต่างๆมิกเซอร์นะครับอาจจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กอุปกรณ์ไฟ beam จอยสลักลูกปืนไฟ beam ขนาดรถยังมาไม่ครบอีกหนึ่งคันนะครับ ก็พาชมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี power amp รุ่นใหญ่ๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ U 7000ข้างละ 32 คู่ นะครับ ถือว่าเป็นตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับ กล่องชุดเครื่องดนตรีนะครับ ก็มาเริ่มมาชมได้ครับ อุปกรณ์ rack ต่างๆครับ ดอกลำโพง ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์ครับพาชมคร่าวๆเช็คสภาพก่อน ทำการเปิดประตูนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรดีที่เด็ดโปรดีเมนูเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นะครับ 085 631 3001 092 756 6497 มิกเซอร์ก็มีหลายรุ่นครับเป็นอนาล็อกหรือว่าเป็นดอกลำโพงครับอยู่ด้านหลังนี่ครับ นี่ครับนี่ลำโพง เป็นสินค้างานช่างแล้วสินค้า ที่เพิ่งมาครับวันนี้นี่สินค้าเพิ่งมายังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับยังไม่ได้ปัดฝุ่นลูกค้าก็มาดูมาชมที่ร้านได้ครับนี่ นะครับ เลือกมาชมที่ร้านได้เลยนะครับ อัปเดตนี่กำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียม สินค้าสำหรับรองรับลูกค้าที่จะเข้ามาเลือกชมนะครับ ประตูเปิด9 นาฬิกาตรงนะครับ กับตลาดนัดซุปเปอร์เชียงกงรอบวันที่ 5 พฤษภาคม บรรยากาศช่วง เช้าๆนะครับ เอาแต่เช้าเพราะสายมาอากาศร้อนนะครับ นี่ครับกับเวทีเพชรถุงปุ๋ยนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์ระบบสาย อุปกรณ์งานช่างงานฝีมือ อุปกรณ์ rack ต่างๆนะครับนี่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานช่าง งานฝีมือก็มาเลือกมาชมได้นะครับ สินค้าที่อุบลราชธานีวันนี้ครับกับ 5 พฤษภาคมยามเช้าๆนะครับเดี๋ยวเป็น dimmer ครับนี่ dimmer อุปกรณ์ดนตรี อุปกรณ์ต่างๆ ก็มาเลือกมาชมได้ครับ นี่ครับมีหลากหลายรายการให้ลูกค้าเลือกชมกัน นะครับ ก็มาชมได้ที่ร้านนะครับกับโปรบริทีเด็ดกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆก็เป็นจอยนะครับนี่จอยอลูมิเนียมเบาๆนี่ครับแคมมิกเซอร์ ไฟ beam นี่ครับ เป็น mix ดิจิตอลอย่างนี้ครับก็เลือกมาชมได้ที่ร้าน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ